สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องกับบรรยากาศยามมื้อแลงเด้อค่ะ ยายเพ็ญเพิ่งย่างมาจากบ้านน้องสาวค่ะทุกคนพูดบ้านน้องสาวหลังพุ่นล่ะค่ะกลางทงพุ่นล่ะค่ะ <laughs> ย่างไปหาแม่ย่างไปเล่นน้ำแม่ย่างไปเล่นน้ำน้องค่ะทุกคนเลยย่างมาหอดประตูหน้าบ้านนี่ค่ะ เห็นสามียายเพ็ญนั่งอยู่หน้าโรงรถมาแล้วค่ะทุกคนค่ะ มาล่ะมื้อนี้คือเป็นสีมาไวๆกับบ่ฮู้คือกัน <laughs> ยายเพ็ญก็เลยมาทักทายกับบรรยากาศยามมื้อแลงบ้านยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะเสียงนก แตกสวดๆเลยค่ะทุกคน <laughs> นี่ค่ะ นกกำลังสิเข้าห้างเนาะค่ะเนาะ รถกระจิต เสียงดังเนาะค่ะเนาะเพราะว่าติดถนนค่ะทุกคนกราบขอโทษขออภัยหลายๆค่ะ เจ๊เพ็ญน่ะเห็นดอกไม้หลายน้ำนะคะทุกคนค่ะแนมอ่ามาแต่ทางพุ่นเนาะค่ะเนาะย่างบ้านเลยฮอดบ้านเจ้าของแต่ว่าเห็นดอกไม้ เดี๋ยวก็เอ่อ ทองอุไรเดี๋ยวก็เอ่อดอกลีลาวดีเนาะค่ะเนาะมันงามค่ะทุกคน ยาย <laughs> เพ็ญก็เลยสิพาพี่พาน้องไปชมดอกไม้รอบบ้านยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะค่ะ คลายเครียดคลายเครียด <laughs> บรรยากาศมันอ่ามันอึมครึมไหมค่ะทุกคนบ้านยายเพ็ญ <laughs> เนาะค่ะเนาะ <laughs> นั่งนั่งอยู่หน้าโรงรถแล้วค่ะทุกคนเห็นบ่ค่ะยายเพ็ญกะจิอ่าตั้งอะไร ตั้งถ่ายไกลๆให้พี่น้องเห็นเนาะค่ะเนาะ <laughs> คันไปใกล้ๆแล้วก็สิว่าเนาะค่ะเนาะ <laughs> นั่งขากุยห่างออกมาแล้วค่ะทุกคนค่ะ นี่ค่ะทุกคนดอกไม้ งามบ่ค่ะทุกคนขาวอากลากเลยค่ะ เป็นซูมแล้วค่ะเนาะเต็มเลยค่ะทุกคนค่ะ เต็มเลย อันนี้ก็อ่า ต้น เอ่อดอกเอียงค่ะทุกคนหางนกยุงบ่ค่ะดอกสีส้มๆไหมค่ะทุกคนค่ะ อ่ะกำลังสิเริ่มเป็นดอกเลยค่ะ ยายเพ็ญมาทักทายกับบรรยากาศยามมื้อแลงเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ บรรยากาศตอนเย็น เป็นจังซี่ล่ะค่ะทุกคนบรรยากาศยามมื้อแลงบ้านยายเพ็ญ นกค่ะ นกกำลังจะเริ่มเข้าห้าง นะคะ อืม กำลัง กำลังออกดอกหลายเนาะค่ะเนาะ สีแดง ค่ะ สีแดงสีส้ม บ่รู้ว่าทุกคนสิเห็นบ่เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะทุกคนค่ะ แนมมาแล้วเอ้าดอกไม้บ้านยายเพ็ญหลาย <laughs> หลายเนาะค่ะเนาะ <laughs> ฝนลงเมื่อกี้นะคะทุกคนค่ะ <laughs> มาที่นี่ ต้นหมอกต้นไม้มันก็งามค่ะทุกคนค่ะดอกไม้ก็เต็มเลยค่ะทุกคนเบิง ลีลาวดีสีแดงนี่ก็งามค่ะ อันนี้ลีลาวดีสีขาวเนาะค่ะเนาะค่ะ คลิปนี้พาพี่พาน้องรีแลกซ์เด้อค่ะเด้อ <laughs> ยายเพ็ญน่ะผ่อนคลายก่อนค่ะทุกคนผ่อนคลายสมองก่อน <laughs> ย่าง ไปเลาะอันไฮ่เลาะนา อ่าย่างไปเลาะหาเห็ดหัวหญ้าก็บ่เห็นมีค่ะ ทุกคนเลยย่างเตลิดไปหาแม่พุ่นล่ะค่ะ ทุกคนบ้านน้องสาวเนาะค่ะเนาะค่ะ พุ่นน่ะทุกคนโอ้ยจะได้มางามแท้ ลีลาวดีสีแดงอ่ะทุกคนเดี๋ยวจะเป็นกล่องลงมาก่อน งามบ่ค่ะทุกคน งามมากเลยเนาะค่ะเนาะ สีแดง สีนี่สามียายเพ็ญเพิ่นมักค่ะ สีแดงเนี่ยเพิ่นมัก ก็เลยปลูกสองสีนี่แหละค่ะ แต่ว่าสีขาวยายเพ็ญมักเนาะค่ะเนาะค่ะ ยายเพ็ญจะพามาเบิ่งนี่ค่ะ ทุกคนค่ะ เอ่อ น้อยหนาค่ะ ทุกคนน้อยหนา กำลังเริ่ม จอหน่วยหลายเลยค่ะ ทุกคนค่ะ เริ่มออกดอกหลายค่ะ นี่ค่ะ ทุกคนค่ะ น้อยหนา ดอกก็เป็นหลาย นี่ทุกคนเห็นบ่ค่ะ หน่วยน้อยๆเต็มเลยค่ะทั้งดอกทั้ง หน่วยเนาะค่ะเนาะเริ่มค่ะ หลายค่ะทุกคนค่ะ นี่ต้นนี้ หลายหน่วยเลยค่ะ ทุกคนนี่ค่ะ โอ้ ดอกหลายเนาะค่ะเนาะ ค่ะไปนี่ค่ะแม่นหมดเลยค่ะ ทุกคนกำลังงามค่ะ พามาชม บรรยากาศยามมื้อแลง ชมดอกไม้ชมชมต้นไม้เนาะค่ะเนาะผ่อนคลาย <laughs> ผ่อนคลายค่ะทุกคน <laughs> นี่ค่ะทุกคนค่ะ จอดอกกระหลาย ทุกคนเห็นพอค่ะ เนี่ย เต็มเลยค่ะ ทุกคนค่ะ อีกจักหน่อยนี่บ้านยายเพ็ญก็สิบ่อึดหน่วยหนากินเนาะค่ะเนาะ บ่อึดบักเขียบ ภาษาไทยก็น้อยหนาภาษาบ้านเฮาก็บักเขียบเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ทุกคนค่ะ จำได้ว่าอ่า คลิปก่อนๆหลายคลิป แล้วเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี เพิ่นถามยายเพ็ญล่ะค่ะ เอฟ ซี อ่าทางภาคเหนือเนาะค่ะเนาะเพิ่นถาม <laughs> บักเขียบคือหยังว่าซั่นยายเพ็ญจำได้อยู่เนาะค่ะเนาะค่ะบักเขียบก็คือน้อยหนาเด้อค่ะเด้อค่ะ น้อยหนานี่ต้นน้อยหนาค่ะทุกคนนะหน่วยหลายเด้อค่ะ ทุกคนค่ะ เพิ่นน่ะ นี่ก็แม่นเนาะค่ะเนาะ โอ้ยยายเพ็ญสะอ่อนค่ะ ทุกคนค่ะพุ่นน่ะทุกคนเห็นบ่ค่ะ ว้ายน้อยหนายายเพ็ญเต็มเลยค่ะ ทุกคน อีกจักหน่อยก็สิบ่อึดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เนี่ย จอหลายเลยค่ะ ทุกคนค่ะ ทุกคนเบิ่งดอกค่ะสะอ่อนค่ะ ทุกคน ดอกกับพ่อดอกเนาะค่ะเนาะ เยอะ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 ค่ะ นี่ค่ะ ยายเพ็ญน่ะทักทายกับพี่กับน้อง คลิปก่อนๆเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญก็มาเอาหุ่นเอ่อเอาหญ้าออกแล้วก็ยายเพ็ญก็ใส่ฝุ่นขี้ควายเนาะค่ะเนาะค่ะ มันก็งามขึ้นมาเลยค่ะ ทุกคนน่ะ ทุกคนเห็นบ่ค่ะ เต็มเลยค่ะ ทุกคนค่ะกำลังออกดอกค่ะ ทุกคนเบิ่งค่ะเนี่ย เนี่ยค่ะ ดอกเนาะค่ะเนาะ ออกดอกออกหน่วย เต็มเลย บ่อึดเลยค่ะทุกคนจักหน่อยนี่ก็สิกินน้อยหนาเนาะค่ะเนาะ <laughs> บรรยากาศตอนเย็น สามีนั่งอยู่โซนทางพุ่นยายเพ็ญก็สิย่างไปนี่เนาะค่ะเนาะก็สิย่างไปทางพุ่นค่ะทุกคนค่ะเบิ่งว่าเราเราอยู่จังได เห็นอยู่กับหมาเนาะค่ะเนาะเมื่อกี้ ยายเพ็ญน่ะไปหาแม่ เอาย่างกลับมาและเห็นแล้วนางอยู่หน้าโรงรถล่ะ กลับมาล่ะค่ะทุกคนค่ะ สวยสวยเนาะค่ะเนาะ สวยมาก สวย สะอ่อนหอมพร้อมเลยค่ะทุกคนค่ะหอม หอมมากๆ หอมหอมหอมยายเพ็ญจะพาพี่พน้องมาเบิ่งอันนี้ค่ะทุกคนค่ะ เอ่อ บักเวอร์เนาะค่ะเนาะค่ะ บักเวอร์ยายเพ็ญ มันแก่มันสุกหลายหน่วยเลยค่ะทุกคนค่ะยายเพ็ญก็เอาไปกินแล้วค่ะทุกคนค่ะนี่ก็เริ่มเป็นหน่วย เอ่อขึ้นมาอีกหลายเลยเนาะค่ะเนาะค่ะ หลายแล้วค่ะทุกคนค่ะ จอดอกกระพ้องกันค่ะ อันนี้คือบักเวอร์เลยค่ะทุกคนค่ะ อีกเอ่อนี่ก็น้อยนานเนาะค่ะเนาะทุกคนค่ะดอกค่ะ อีพี่ไดเนาะที่ยายเพ็ญมาทักทายกับพี่คำนวณแล้วนั่งอยู่ตรงนี้เนาะค่ะเนาะค่ะ แล้วก็เอ่อ เอ่อกินชมพู่เอ่อแล้วก็ทักทายกับพี่คำนองไหมค่ะนั่นแหละค่ะช่วงนั้นแหละยายเพ็ญเมาหุ่นเนาะค่ะเนาะแล้วใส่ฝุ่นไหมค่ะทุกคนงามค่ะ ตรงนี้เนาะค่ะเนาะยานางกับแมนค่ะทุกคนค่ะยานางยายเพ็ญกับกำลังงามเด้อค่ะเด้อค่ะ กำลังงามยายเพ็ญจะให้มันขึ้นนี่แหละค่ะขึ้นต้นผักติ้วนี่แหละค่ะทุกคนค่ะ ผักติ้วยายเพ็ญค่ะทุกคนค่ะ มีอยู่ต้นหนึ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็น้อยหนาค่ะทุกคนค่ะ น้อยหนา ยายเพ็ญจะพาพี่พนง ย่างกลับไปส่วนทางหนาเนาะค่ะเนาะค่ะ สวยบ่ค่ะทุกคนค่ะ สวยมาก ผ่อนคลายผ่อนคลายเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ยายเพ็ญก็บอกตรงๆเนาะค่ะเนาะว่าช่วงนี้นี่หนักพอสมควรค่ะทุกคนค่ะ อ่าสภาพจิตใจยายเพ็ญแย่มากๆค่ะ ยายเพ็ญก็บ่อยากเว้าอิหยังหลายเนาะค่ะเนาะ <laughs> ยายเพ็ญก็เลยพุ่นล่ะค่ะทุกคนมื้อนี้ย่างไปหาพักผ่อนสมองย่างลงทงลงทาย่างไปหาแม่อยู่พุ่นเนาะค่ะเนาะค่ะ บรรยากาศยามมื้อแลง นี่ก็สิเข้าหกโมงแล้วค่ะเนาะค่ะ นกเริ่มเข้าห้างนะคะทุกคนค่ะ ไฟก็ติดสว่างไหมคะ อันนี้สิเป็นโซลาร์เซลล์เลยค่ะทุกคนค่ะ นี่เป็นโซลาร์เซลล์เนาะค่ะเนาะค่ะ โซลาร์เซลล์ก็จะมีทั้งระบบอ่าบ่แม่นโซลาร์เซลล์นำล่ะค่ะทุกคนค่ะอยู่นี่ ทุกคนเบิงทองอุไรยายเพ็ญค่ะงามบ่ค่ะ เดี๋ยวพาพี่พน้อง ไปเบิงดอกไม้ ดอกทองอุไรเนาะค่ะเนาะมีหลายชนิด เลยค่ะทุกคน นกอยู่ตรงนั้นก็สิหลายเด้อค่ะเด้อ <laughs> นึกว่าแต่แต่อ่าสิได้อยู่อ่า เฮียนคำๆผู้เดียวเนาะค่ะเนาะ เสียงก็สิดังแน่เนาะค่ะเนาะเพิ่นเลี้ยงฮวกเลี้ยงกบอยู่ใกล้ๆนี่แหละค่ะทุกคนงามบ่ค่ะทุกคนงามบ่ยายเพ็ญล่ะสะออนหลายงามบ่ค่ะ ทองอุไร ฝนลง อ่าดอกมันก็มาเนาะค่ะเนาะค่ะ นะ เต็มต้นเลยค่ะ ยายเพ็ญละมักหลายเพราะว่าอ่าดอกมันไป อ่าบ่โดนแล้วมันก็กลับมาใหม่สิแม่ค่ะทุกคนค่ะงามเนาะค่ะเนาะค่ะงามมากค่ะทุกคนค่ะ อันนี้ก็เฟียงฟ้าเนาะค่ะเนาะ แนมมาไกลๆอ้าวดอกไม้บ้านยายเพ็ญคือสวยขึ้นเร็วบ่ค่ะทุกคนยายเพ็ญตัดบ่ทันได้ดูนะโป่งขึ้นอีกแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะเดี๋ยวยายเพ็ญก็จะตกแต่งอีกเด้อค่ะทุกคนนี่ เร็วมากเลย อ่ะทุกคนเบิ่งเสียงนก <laughs> หลายบ่ค่ะเสียงนก <laughs> แต่สวดๆเลยค่ะทุกคนค่ะ ยายเพ็ญน่ะลืมโชว์ให้พี่ให้น้องเบิ่งมีอ่าลีลาวดีอีกเนาะค่ะเนาะต้นหนึ่งแต่ว่าดอกมันสิเป็นสีเหลืองเลยค่ะทุกคนค่ะทุกคนเห็นบ่ค่ะอยู่ตรงต้นนั้นเนาะค่ะเนาะค่ะ อ่าเดี๋ยวก่อนเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวพาพี่พน้องมาเบิ่ง ลีลาวดีดอกสีเหลืองอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็หอมมากค่ะทุกคนค่ะ หอมมากจะออกอ่า ดอกน้อยๆกว่าดอกสีขาว โซนน้ำผุนเนาะค่ะเนาะค่ะแต่ว่าหอมมากค่ะทุกคนสีนี้ยายเพ็ญก็มักค่ะเดี๋ยวก่อนนะค่ะเด้อ อ่ะ ทุกคน สวยมากคนละอย่างกันเลยค่ะทุกคนคนละสายพันธุ์เลยค่ะ เอ่อ อันนี้มันจะออกเหลืองๆเนาะค่ะเนาะอันนั้นมันจะออกขาว ไหมค่ะ สวยสวยมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ เบิ่งดอกไม้ จิตใจสดชื่นเนาะค่ะเนาะ <laughs> สดชื่นสดชื่น บรรยากาศเงียบเหงา เรากำลังมาแล้วค่ะเนาะค่ะ คือบ่เห็นเปิดเพลงบ่นี้มาฮอด ปกติสิเปิดเพลงเนี่ยค่ะเรามาตะเวนอันนี้ กลับมาตะเวนอยู่ได้คือบ่เห็นเปิดบุมื้อนี้ สวยสวย นกแต่สวด นกแต่สวดเลย สวยมากๆบ้านนกเลยค่ะทุกคนต้นมะม่วงอยู่นี่บ้านนกเลยค่ะ อ่ะทุกคนเดี๋ยวยายเพ็ญจะหันกล้องไปให้ไปทางปุ่นเนาะก่อนเนาะ เรานั่งค่ะทุกคน <laughs> อย่าเราหันหน้ามาเนาะค่ะเนาะ <laughs> สวยสวยสวย สวยงามสวยงาม เมื่อกี้หันมาแนมเลยค่ะทุกคน หันมาแนม <laughs> หันมาแนมยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะ <laughs> สิว่ายายเพ็ญถ่ายเพิ่นบ่มื้อใดบุนี่ ยายเพ็ญถ่ายแป๊บเดียวเนาะค่ะเนาะ <laughs> ทุกคนเบิ่งค่ะ มีแต่นกเลยค่ะทุกคนเนี่ยมันอยู่ตรงนี้แหละค่ะ นี่บ้านนกเนาะค่ะเนาะต้นมะม่วงอยู่นี่บ้านยายเพ็ญนี่ค่ะ บ้านนกเลยค่ะทุกคน มันค่ะ คลิปนี้ยายเพ็ญก็มาทักทายกับพี่กับน้องกับบรรยากาศอ่า ยามมื้อแลงบ้านยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะค่ะ อ่ะมีมีคลิปก่อนๆยายเพ็ญเคยบอกว่ายายเพ็ญเอาดินลงนี่ค่ะทุกคนยายเพ็ญเอาลงเอาลงตรงนี้เด้อค่ะเด้อดินค่ะ เอาดินลงเก่ารถแล้วค่ะทุกคนค่ะ สามียายเพ็ญเพิ่นกระจายไปเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโซน ด้านหลังเนาะค่ะเนาะ โซนทั้งต้นมะม่วงล่ะค่ะ มาทักทาย พาพี่พาน้องผ่อนคลายชม หัวชมสวนชมดอกไม้ไปนำกันเนาะค่ะเนาะ <laughs> เดี๋ยวยายเพ็ญจะพาเบิ่งเอ่อมะม่วงอยู่มุมนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะก็สิได้ลาพี่ลาน้องล่ะค่ะทุกคนมืดล่ะมืดค่ำล่ะ <laughs> เดี๋ยวยายเพ็ญเอ่อ พาชมมะม่วงตรงนี้ก่อน นะทุกคนอันนี้คืออกยักษ์เด้อค่ะเด้อ อกอกยักษ์ค่ะ นี่ค่ะ อกยักษ์ค่ะทุกคนติดบ่หลายหน่วยใหญ่บ่ค่ะทุกคนใหญ่มากๆเลยเนาะค่ะเนาะ อกยักษ์ ค่ะอกยักษ์นี่สิมีอยู่สองต้นละค่ะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ หน่วยมันบ่ทันได้ใหญ่เต็มที่เนาะค่ะเนาะมันสิใหญ่กว่านี้เลยค่ะทุกคนค่ะ สุกกะแซ่บหอมหวานเนาะค่ะเนาะคุณค่ะทุกคนค่ะ ยายเพ็ญก็จะได้ลาพี่ลาน้องก่อนเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ <laughs> คลิปยาวแล้วค่ะยายเพ็ญมาทักทายกับบรรยากาศยามมื้อแลงเด้อค่ะเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะขอให้มีแต่ความสุขค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย